ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ 10 ตะโขงอินเดีย สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับจระเข้มีปากเรียวแหลมยาว ความยาวเต็มที่ 6.5 เมตร เป็นนักล่าที่ดุร้ายและมีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย พบได้หลายประเทศ เช่น เนปาล บังกลาเทศ พม่า ปากีสถาน 9 ปลาสเตอร์เจียนขาว ปลาที่ตัวใหญ่และมีอายุที่ยืนยาวเมื่อโตเต็มที่สามารถยาวได้ถึง 5 เมตร น้ำหนักมากถึง 900 กิโล แต่ปี 2540 ที่รัสเซียได้จับปลาสเตอร์เจียนขาวที่มีน้ำหนักมากถึง 1,815 กิโล ยาว 6.5 เมตร และมีอายุมากถึง 130 ปี 8 งูอนาคอนดา งูอนาคอนดาเป็นงูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อโตเต็มที่สามารถมีขนาดยาวได้ถึง 9 เมตร และอาจมีน้ำหนักมากถึง 250 กิโล อาศัยอยู่ในอเมริกาใต้ 7 ปลาชะนาก ปลากระดูกอ่อนขนาดใหญ่หน้าตาคล้ายปลากระเบน มีจะงอยปากที่ยาว1 ใน 3ของความยาวทั้งหมด เมื่อโตเต็มที่สามารถยาวได้ถึง 7 เมตร 6 วาฬเพชฌฆาต สามารถตัวยาวได้มากถึง 9.7 เมตร และเป็นนักล่ามือฉมังของท้องทะเล พวกมันกินทุกอย่างที่ขวางหน้า 5 หมึกยักษ์โคลอสซัน เป็นหมึกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อโตเต็มที่สามารถมีความยาวได้ถึง 14 เมตร และเป็นสัตว์ลึกลับ 4 วาฬปากจะงอยบาด มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับโลมาเมื่อโตเต็มที่ สามารถมีความยาวได้ถึง 12.8 เมตร และสามารถมีน้ำหนักได้มากถึง 11 ตันเลยทีเดียว 3 วาฬหัวทุย ส่วนหัวมีขนาดใหญ่เกือบ 40% ของลำตัว เมื่อโตเต็มที่จะมีความยาวราว 20.5 เมตร และน้ำหนักมากถึง 28 ตัน นอกจากนี้อ้วกและขี้ของวาฬหัวทุยเป็นของที่หายากและมีราคาแพงมาก และด้วยหัวที่ใหญ่พวกมันจึงมีความฉลาดพอตัว อาหารของพวกมันคือหมึกในอันดับที่ 5 2 วาฬลายแปซิฟิกเหนือ สามารถยาวได้ถึง สามารถยาวได้ถึง 19.3 เมตร และเมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักกว่า 80 ตัน ปัจจุบันเหลือแค่ประมาณ 50 ตัวบนโลกเท่านั้น 1 วาฬสีน้ำเงิน โดยทั่วไปจะมีความยาว 26 ถึง 29 เมตร แต่ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ค้นพบ มีความยาวถึง 31.2 เมตร เมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักมากถึง 100 ถึง 200 ตัน แค่ลิ้นของวาฬสีน้ำเงินก็มีน้ำหนักมากเทียบเท่าช้าง 1 ตัว ส่วนหัวใจมีขนาดเท่ากับรถยนต์ 1 คัน และเส้นเลือดบางเส้นก็มีขนาดใหญ่พอที่จะให้คนเข้าไปว่ายได้ ก็ขอจบคลิป10อันดับสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณ